ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติกาลยังคืบและคลานเข้ามาคราใด ใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ต่อให้กาลเวลา
สวัสดีครับพี่นิชาครับสวัสดีครับพี่นิชานี่ทราบข่าวมาว่าพี่เคยไปสักมหาละรวยนะครับที่สำนักปทุมธานี
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับประมาณเดือนไหนครับ
ปีที่แล้ว
ประมาณปีที่แล้วนะครับแล้วหลังจากสักไปนี่ก็
ใช่
มีเรื่องราวความเฮงยังไงบ้างครับ
ก็มีโชคลาภด้านการเงินทันทีเลยค่ะกลับมาประมาณ 1 อาทิตย์ถึง2
อ๋อ
อาทิตย์ก็จะมีเรื่องว่าสามีเขาทำธุรกิจเล่นหุ้นอยู่อะไรเงี้ยก็จะได้เงินมาหลักล้าน
อืม อืม โอ้ก็ได้หลักล้านเลยก็
เราก็ มีผลพลอยได้ไปด้วย
จ
<laughs> ใช่
ากที่เราอยู่แบบปกติ
ใช่ค่ะ
ว่าสบายแล้วแต่พอทำแล้วเฮงนี่ยิ่ง
เฮงเฮง
สบายขึ้นไปใหญ่แล้วก็ได้แตะเงินหลักล้านเลย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เลยตามมาสักที่หัวหิน
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้พี่นิชาสักอะไรเพิ่มครับ
วันนี้สักเป็นใบโพธิ์เงินล้านค่ะ
ครับเป็นยันใบโพหนุนวาสนาแล้วก็นะเงินล้าน
ใบ ใช่
นะครับจะได้แบบเสริมให้เฮงยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวรอบหน้าพี่นิชาบอกว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าได้มากกว่านี้ขึ้นไปอีกจะกลับมาสักเสือเหลียวหลัง
ตั้งใจ ใช่ค่ะแน่นอนใช่
ได้ยินดีเลยครับเดี๋ยวปีหน้าเราพบกันที่หัวหินอีกนะครับขอบคุณพี่นิชามากเลยครับ
โอเค ค่ะ
叫做答案。古着的每一阵风情，都有和你分享习惯，分享欲原来是最高级的浪漫。每天的。